เลยเนาะ
ครับมีอะไรประเด็นอะไรไหมครับผม
ได้ครับท่านครับแถลงข่าวครับวันนี้ FIFA World Cup ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับวันที่จะมีการ Kick Off ก็คือคืนนี้นะครับเวลา 5 ทุ่มนะครับก็จะเป็นการเปิดสนามแมตช์แรกนะครับซึ่งก็เราก็ดีใจนะครับที่เราสามารถที่จะทำงานนะครับบรรลุล่วงตามที่รัฐบาลได้มอบหมายนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเป็นผู้ที่มอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับกสทช.นะครับแล้วก็พันธมิตรรวมถึงกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติด้วยนะครับไปประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนนะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะรวบรวมนะเงินมาให้ครบกับ ค่าลิขสิทธิ์ที่เราจะต้องจ่ายให้กับ FIFA นะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลานะครับเพราะว่าในระยะเวลาที่ไม่ถึง1เดือนนี้เราก็ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วนะครับได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชนและได้การสนับสนุนจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชประการและก็อีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับก็ได้ทำให้ทุกอย่างนะครับเสร็จสิ้นนะตามภารกิจนะสิ่งที่เราต้องขอบคุณก็คือว่าพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับที่คอยติดตามข่าวต่างๆคอยให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์และก็สถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับที่ให้ความสนใจนะครับในการเข้ามาร่วมถ่ายทอดครั้งนี้ถึง 17 สถานีนะครับก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดที่มีสถานีที่เข้าร่วมเนี่ยผมคิดว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดนะครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกนะครับก็หวังว่าคนไทยนะครับก็จะได้ดูฟุตบอลโลกกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มีการสร้างกระแสกีฬามีการพัฒนากีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับในมิติของการกีฬาผมคิดว่ามีความคุ้มค่านะครับกับเงินที่รัฐบาลได้ลงไปนอกจากนั้นกิจกรรมฟุตบอลโลกนะครับจากการประเมินเราก็เชื่อว่ากิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมการเชียร์นะครับเรื่องของกิจการร้านอาหารหรือว่าแม้แต่ร้านข้าวต้มเองนะครับที่จะได้รับประโยชน์จากการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับก็มีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้ากับสถานการณ์ ปัจจุบันนะครับที่เราต้องการที่จะมีอีเวนต์ขนาดใหญ่มาช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจมาช่วยในการรื้อฟื้นเศรษฐกิจของประเทศครับ
ท่านผู้ว่าครับ เงินสนับสนุนจากภาคเอกชนหรือว่าเราสปอนเซอร์เนี่ยครอบคลุมงบประมาณในการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดหมดแล้วหรือยังครับ
ก็ ครอบคลุมนะครับก็เป็นเหตุผลนะครับว่าเราก็ต้องพยายามต่อรองเพราะว่าเรารู้ว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็รู้ว่าราคาที่เราจะต้องต่อรองเนี่ยทำให้สำเร็จก็คือว่าเราจะต้องซื้อสิทธิ์เนี่ยไม่แพงเกินกว่าเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเรานะครับก็ต้องเรียนว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยได้ราคาที่ถูกกว่าครั้งที่4ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าราคา33ล้านเหรียญนะครับก็คิดเป็นเงินไทยประมาณเกือบๆ 1,200 ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้ว4ปีที่ผ่านมา 1,400 ล้านนะครับและเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาถือว่าอยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจเดียวกันนะครับทั้งอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เราก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านะมาเลเซียอาจจะจ่ายถูกกว่าเรานะครับแต่ไม่ได้การถ่ายทอดทุกแมตช์ถ้าเฉลี่ยออกมาเป็นนัดแล้วเราถูกกว่ามากนะครับก็จะมีบางประเทศในอาเซียนเท่านั้นนะครับที่เราอาจจะจ่ายแพงกว่าอันนั้นเป็นข้อเท็จจริงนะครับแต่ก็เราก็ได้สอบถามทุกอย่างจากฟีฟ่านะครับอยู่ในช่วงเวลาต่างๆด้วยอย่างเวียดนามนะครับมีการซื้อขายมาตั้งแต่ปี 19นะครับแล้วก็ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามณเวลานั้นฟีฟ่ามองนะครับว่าเศรษฐกิจของทางตลาดของเวียดนามนั้นยังสู้ตลาดของประเทศไทยขนาดเศรษฐกิจต่างๆยังเล็กกว่าประเทศไทยมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ทำการบ้านนะครับแล้วก็หาข้อมูลต่างๆนะครับจากรอบด้านแล้วก็ได้รับการยืนยันต่างๆนะครับในที่สุดแล้ว ก็เป็นผลให้เราก็สามารถที่จะต่อรองลดราคาลงมานะครับจาก 1,600 ล้านเป็นประมาณ 1,180 1,190 ล้านครับ
การลดลงอะค่ะการลดราคาเป็นการลดลงแบบมีเงื่อนไขหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับก็คือเราได้ถ่ายทั้ง 64 แมตช์เต็มตั้งแต่แรกครับ
ท่านผู้ว่าครับเรื่องที่สมาคมทีวีดิจิตอลจะไปร้องกับกสทช
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการขอความเท่าเทียมตรงนี้เนี่ยท่านผู้ว่า
ครับ เรายืนยันนะครับว่าเราพยายามทำดีที่สุดนะครับเราพยายามยึดหลักการนะครับในเรื่องของความเสมอภาคความเท่าเทียมกันและความเป็นธรรมนะครับก็เป็นหลักการที่กสทช.ก็ได้ย้ำกับเราด้วยนะครับว่าเราจะต้องทำให้มีความโปร่งใสนะครับมีความถูกต้องเหมาะสมเป็นไปตามระเบียบกฎหมายต่างๆนะเราก็พยายามที่จะให้ความเท่าเทียมนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่า การที่สปอนเซอร์ได้สิทธิ์ต่างๆมากกว่าเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าได้มากกว่าในระดับไหนที่มีความเหมาะสม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราหารือกันนะครับและในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ต้องตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราทำให้ดีที่สุดณเวลาเมื่อวานนี้นะครับสิ่งที่เราหารือนะครับไม่ใช่เริ่มต้นหารือเมื่อวานเราหารือมาก่อนหน้านี้2วันแล้ว3วันแล้วนะครับที่เราได้ให้ข้อมูลและก็เปิดโอกาสให้กับทีวีทุกช่องนะครับในการเสนอนะครับว่าจะมีการให้สปอนเซอร์เพื่อที่จะได้เป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆเหนือกว่าผู้ที่ไม่ได้ จ่ายค่าสนับสนุนหรือไม่อย่างไรนะครับก็ผลการประชุมต่างๆผมคงไม่ไปลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำให้มีความเสมอภาคที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการปรึกษานะครับกับกสทช.นะอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้ทุกอย่างนะครับเป็นธรรมโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นที่ ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับเราก็ยินดีที่จะรับฟังข้อคิดเห็นนะครับข้อเสนอแนะต่างๆแล้วก็ถ้าเมื่อเป็นไปตามข่าวนะครับที่จะมีการยื่นไปที่กสทช.นะครับเราก็น้อมรับนะครับในการที่จะ ปฏิบัติตามนะครับโดยเคร่งครัดปฏิบัติตามคำวินิจฉัยนะครับหรือว่าการตัดสินของกสทช.นะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการหารือกันถ้าเกิดมีการยื่นจริงๆนะครับก็คงจะ ขอให้ทุกฝ่ายนะครับช่วยกันเพราะว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคนเสียสละสปอนเซอร์ ทุกรายนะครับทุกบริษัทเสียสละเพื่อคนไทยนะทีวีก็ ผมก็อยากที่จะร้องขอก็ขอให้เสียสละกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับแล้วก็หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมคิดว่าทุกอย่างแก้ไขได้มีทางออกครับ
ครับเรื่องแพลตฟอร์มที่ยื่นซื้อฟีฟ่าไปครับรวมถึงแพลตฟอร์มทางออนไลน์ด้วยหรือเปล่าครับ
รวมหมดครับทุกแพลตฟอร์มทางวิทยุทางอะไรต่างๆคอนเทนต์ต่างๆนะเพราะว่าเราเคยถามนะครับว่าสามารถที่จะแยกแพ็กเกจเป็นซื้อเป็นส่วนๆได้ไหมหรือว่าซื้อเป็นบางแมตช์ได้ไหมนะครับก็ได้รับคำตอบยืนยันมาตลอดนะครับว่าไม่ได้นะครับซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างนะครับว่าทำไมบางประเทศสามารถทำได้นะครับใน condition ในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลา FIFA กำหนดไว้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการร้องขอของเราบางครั้งก็ประสบความสำเร็จบางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ยืนยันว่าเราได้พยายามทำทุกอย่างแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ จอดนอน